เอาล่ะก็สวัสดีทุกๆคนที่ชอบบินกันด้วยนะ ซึ่งตอนนี้นะผมเราอยู่กับผมนั่นเองนะครับผม iamoakza นะครับ ซึ่งเราอยู่กับแบบที่มีชื่อว่า My Murder เอ้ยเอ้ย Murder Mystery สาม นั่นเองเนาะซึ่งเป็นแบบเฟกนั่นเองนะครับ ที่ทำขึ้นมาแล้วเราอยู่กับแขกรับเชิญนะ คุณ พี เค Phil นะครับ
พูดอะไรวะไม่รู้เรื่องเลย
เอา ทำไมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดใหม่ให้แล้วกันนะ
อ่ะเอาพูดเลยละกันอ่ะ
ตอนนี้ เราอยู่ใน Murder Mystery T Fake นะครับนะ
อืม
อ่า
อ่ะ ได้ได้ได้ทำงี้ใช่ไหม
อยู่กับเพื่อน อยู่กับเพื่อนที่ อ่า แม่งพกขนมปังรัสเซียมาด้วย
เฮ้ยมึงบูลลี่กูเหรอวะ
มันที่ไอ้ยิงเนี่ย คือขัดใจอยู่วัน อ๋อมีอาจีด้วยนะ อาจีคนนี้น่าจะโหดนะ ดูจากแว่นที่ใส่แล้วก็น่าจะเปื้อนเลือดมาน่าดูเลย
ฟิลไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูใช้อาวุธอันนี้เอา
จบคลิปแล้ว ถุย
ดูดูอาวุธ ฟิลดูอาวุธกูดิ
ไปนะตาต่อไปนะเอ้าเขาก็ทำดีอยู่นะ
ฟิลมึงไม่สนใจอาวุธกูหน่อยเหรอวะ เหี้ย โคตรเท่เพื่อน
เชี่ยแล้วน่ะ ขอขอดูตรงตรงแบรนด์ดิ มีแบรนด์สลักไว้หรือเปล่าฮะ
อยากรู้ไหมมันมันเขียนว่าอะไรอาวุธ
เขียนว่าเฮียอะไร
ไอโฟน
อย่านะ อย่านะ
อะไรอ่ะก็แค่ก็แค่เอามาฆ่า
เอ้า ไอ้เหี้ยเบคอนเหลี่ยมมือสัส
อ๋ออันนี้เขาให้ฆ่าคนนะครับใช่ผมลืมบอกไงว่าโหมดนี้มันมีหลายอันนะ
ไอ้เหี้ยกูเกิดอยู่กูเกิดอยู่พัฒกรเลยสัส ไอ้นี่
ดวงร้ายจริงเลยนะคุณพีเคฟิล
นี่กูตายตั้งแต่เริ่มเกม
เฮ้ยฆาตกรมา
เล ย
ฆาตกรเขาจะจะเล่นผมครับทุกคนช่วยด้วย
กูตายตั้งแต่เริ่มเกมเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 ยังไม่เอายังไม่ตาย
ระวังนะเว้ยมีเบคอนคนหนึ่งหน้าตาโคตรเกเร ตัวเหลี่ยมเตอะกำลังจ้องจะเล่นมึง
โคตรเชี่ยเลย ผมต้องเก็บเงินให้ได้เยอะๆนะครับทุกคน
นะมีคนไทยด้วยนะ
เพราะว่าผมจะได้แบบไปเปิดของ
อ่าคนไทยก็ สวัสดีสวัสดีไม่ ไม่ใช่สวัสดีไม่ใช่คนไทยหรอกมั้งนะ ก็น่าจะเป็นคนฝรั่งหรือเปล่านะ
เพราะว่าคนไทยไม่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ
Roblox ช่วงนี้เขาก็มีแต่อ่าแปลนะ แปลภาษาต่างโลกนะ
มันไม่ มันไม่ค่อยมีคนเล่น
ไม่ได้หมายถึงว่าต่างโลกเกิดใหม่ต่างโลกนะไอ้ชิบหายแม่งแฟนตาซีญี่ปุ่นแล้ว ผมหมายถึงแบบเออต่างประเทศเออต่างประเทศเออตอนนั้น
อะไรต่างด้าวไม่ใช่เหรอต่างด้าว
แปลจากต่างประเทศเฮ้ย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 
เด้ มาเด้ แล้วยิงก็มาเลย วายไม่โดนจ้าอย่างนี้เราก็ต้องแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนสีฟ้า อยู่ไว้นะเพื่อนเดี๋ยวกูลากมาให้เพื่อน
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับรอให้เกมจบ
แล้วเขาก็ไม่ดูผมนะดูนะ ผมอุตส่าห์โชว์สเต็ปลิงชิมแปนซีเลยนะเว้ยอุ้ยชุบป้า อืมยิงโดนด้วย เฮ้ยใครมันขอแรกวะเนี่ย ว้ายาอยู่ยากา ไปมุดใต้ดินแล้วจ้า ไม่ติด เฮ้ยติดเฮ้ยเฮ้ยติดเฮ้ยเฮ้ยรอดละ เฮ้ยฆาตกรก็ติดนะซึ่งฆาตกรตามผมมาแล้ว ปับ ผมยื้อได้ชิวๆอ่ะแบบเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจื๊บเฮ้ยเฮ้ยจึ๊บ
นี่มัน Google Translate ป่ะวะหรือว่ามันคือคนไทยจริงๆวะเนี่ย
ไม่รู้ดิเฮ้ยจึ๊บฮึบไปละ
ไม่เป็นไร Google Translate แล้วมั้ง
เฮ้ย ว้ายฆาตกรตามมาแล้วมัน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 มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มีคนใช้มือแซนด้วยโอ้ มีคนใช้มือแซนด้วย
ตูก็มี
ว้าวเฮ้ยแล้วมือแซน มือแซนมีสองคนเลยอ่ะ
ตูก็มีเพื่อน
แซนสองคน อ่า
อ้าวมันรู้เหรอ เฮ้ย เฟี้ยวอ่ะ ดูโทรศัพท์กูดิ โคตรเจ็บโคตรเท่อะ
เนี่ย อะไรอ่ะอะไรคือคือคืออะไรอ่ะ ใส่หน่อยคืออะไรวะโอ๊ค
อะไรวะ
มึงอ่านแชทดิใส่หน่อยคืออะไรวะ อ่านแชทเกมดิเธอ
ไม่รู้กูโง่ๆเหมือนกันเนี่ย
ไอ้ นี่มันคนไทยนี่หว่าทักทายเขาหน่อยแล้วกันมา
Right now right
ลองทักทายเขาหน่อยแล้วกัน
no win อะไรอ่ะเขาไม่ no
นะลองลองทักทายเขาหน่อยแล้วกัน Hi
อะไร
เอ้า เอ้ามันแปลเป็นภาษาไทยให้เลย
อ่ะมันแปลว่าอะไรอ่ะไหนอ่ะ
เอาแสดงว่าเราจะพิมพ์ไทยไม่ได้เอ้าเราจะพิมพ์อังกฤษไม่ได้แล้วเหรอเพื่อน
อ่ะนี่กูพิมพ์อังกฤษนะยังไม่แปลไทยให้กูเลย
มันแปลให้เป็นไทยหมดเลยอ่ะ คุณหืมคืออะไรวะ ตาต่อไปนะคุณครับ
ผมได้เป็นอีกแล้วอ่ะ
ตอนนี้เราก็เป็น innocent นะ ไม่มีเชี่ยอะไรเลยนะ
รู้แล้ว
ไอ้เกียคนน่าเบื่อ
คุณพีเคฟิลครับมาอยู่กับผมดีกว่าเชื่อใจ
เอ้ย
ผมไม่
เกมจริงผมก็เป็น innocent เกมปลอมก็ยังยาเวนใน innocent นี่เป็นบ่อยยิ่งหายเลยนะเหมือนเหมือนเราอยู่ใกล้ๆฆาตกรหรือเปล่านะเหมือนเขากำลัง เล่นวิ่งไล่จับกันนะเออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ว่าไงคุณพีเคฟิล
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
มึงตายแน่เฮ้ย เฮ้ยไปไหน เฮ้ยมานี่
อย่าอย่าอย่า เยอะ
ฉันยังไม่อยากถือดาบนะฉันอยากจะอยู่ใกล้ๆแกแล้วก็ฆ่าแกทิ้ง
เยอะเยอะ
<laughs> นี่ไงดาบกูมานี่
เอ อ
มาเอาเงินก่อน ฆาตกรออกแย่ว่ะ เห็นดาบไหมเห็นดาบไหมเนี่ยอันบิ๊กเบิ้มเลย
อะไรวะเนี่ยอะไรวะทำทำไม ทำไมคุณนี่เออทำไมแบบ เราบอกมันไปอย่างนี้นะวะอะไรวะเนี่ย หาคนโลกดาบ <laughs> อะไรวะ
ไม่ได้แล้วใช้ไอติมฆ่าคนดีกว่า <laughs>
หาคนโลกดาบ หาคนแรกพาช
อ๋อไอ part นี้ใช่ไหมอ่ะ อ่ะไม่ทันละ
มา
โอ้อุ๊ย
เป็นอะไร innocent innocent สองรอบแล้วนะผม
แหมคุณพีรีวิวผมมีอะไรให้ดู
แบบเป็นรอบที่ผมได้เล่นนานจริงๆนะแบบไม่ไม่ได้ตายเลยอะไรอย่างงี้ เฮ้ย ไว้เติมเต็มชีอ่าชีวิตความฝันนะผมอยากเป็นไดโนเสาร์ที่ว่ายน้ำได้นะตอนนี้ผมก็ได้ว่ายน้ำได้แล้วนะ นี่ว้าวเป็นเป็นอ่าเป็นการแสดงของเต่าเลยทำไมไม่มีเต่าเลยสักตัวเลย
เออตาย
จะเป็นเต่านะ มันจะเป็นเต่าหรือเปล่า
คุณบีเคฟิลผมอยากให้คุณรอดจากชีวิตนี้นะครับระวังตายนะ
น่าจะเต่านั่นแหละ
โอ้ยทุกคนไม่ต้องสงสาร Robux ผมนะ Robux ผมมีแค่สองไม่ได้เติมนะ
มีเหรียญมีเหรียญให้เก็บด้วย
<laughs> อันนี้นะครับผมทุกคน
เก็บไปบ้าง
ที่เขาบอกว่าของ pass นะซึ่งเดี๋ยว ในวันวันสองวันนี้แหละเดี๋ยวผมจะเติม
อ้าวเฮ้ย
game pass นี้นะ แล้วเดี๋ยวผมลองตอแหลก่อน
เนี่ย
ฟิวไอไอคนที่พิมพ์ภาษาไทยชื่อว่าดีดีดีนี่เขานี่เขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ มีไหมปะ
ฮะ ไม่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 
เขาพิมพ์ว่าอะไรน่ะน่ะน่ะคนชื่อดีดีดีน่ะ
หาคน โลกดาบ มันเอาจริงๆมันก็เป็นภาษาไทยแหละมั้งแต่แบบไอ้อะไรอ่ะคนคนนี้น่าจะเป็น อะไรเนี่ย ขอ ดาบขนมปัง บาย เราไปละบาย
อ๋อมันจะมาเอาดาบขนมปังกู
อ๋อคนนี้เขาอยากได้ดาบขนมปังอ่ะอันนี้อันนี้คนนี้เป็นคนไทยคนนี้เป็นคนไทยนาย
มันจะเอา มันจะเอาดาบขนมปังรัสเซียกูฟิว
นี่เขาเป็นคนไทย
เขาต้องการดาบขนมปังรัสเซียกูอ่ะ
ขอแลกขนมปังขอแลกดาบขนมปัง
<laughs> ขนมปังรัสเซีย
เดี๋ยวดีว่าไอโอ๊คจะตอบว่าอะไรนะครับ โอเค
<laughs> ดีขึ้นไป วัด
เฮ้ยจะแลกขนมปังรัสเซียจริงดิ
ตูบ
เฮ้ย
อะไรอะเฮ้ย
เฮ้ยอย่าแลกเลยอย่าแลก
ตึงตึง นะก็ได้นะเราจะอวดของ limited ที่มันไม่ไม่กลับมาแล้วดีกว่านะ โอ้โหมีแต่อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยมันมีคนเซ็โคดกู
ไอ้โอ้ข้างหลังมึงอะ
เฮียกี้ เฮีย ถ้ากดยกเลิกเหตุทันไอ้เหี้ยหายหันมาเห็นเลย
ไอ้เหี้ยคนฝรั่งโคตรเกย์คนฝรั่งไม่เกย์ใช่ไหม
อย่าโคตรเกลียด
เหี้ยนี่แหละเนี่ยทำไมกูชอบเซิร์ฟต่างชาติไอ้เหี้ย
กูก็ชอบ แม่งเหี้ยกูส้นตีนจัดอะมีแต่เกย์ไอ้เหี้ย ต่างชาติไม่มีนะครับคนดีๆนะมีแต่เกย์
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าปืนที่มันหาไม่ได้แล้วมันจะคืออะไรนี่นี่ปืนนี้หาไม่ได้นะนี่
เป็นเป็นตำรวจเหรอ
มีหลายปืนแล้วที่ผมยังอันนี้นะ ขอใช้ปืนหน่อยดีขอใช้ปืนแล้วกันนะปืนนี้หาไม่ได้ละ
จากเมื่อกี้อาจริงไอ้โอ๊ค
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในคลิปเรา
โอ้มันอัดตูดกูอีกแน่เลยนะแม่งเกิดใกล้กูฟิวไอ้เหี้ย
ไม่ ไอ้กู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดอนไปรอดูในคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวเองไปรอดูในคลิปก็ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเซมบอยใส่กูแล้วเนี่ย ไม่ได้แล้วเราต้องแปลงร่างเมื่อเอื้อนอกใจอยากแปลงร่างเป็นซูเปอร์แมน น้ำพักน้ำแรง น้ำพักน้ำแรงอ่ะ So get away get over the feeling when I'm out tonight oh mommy can't be ไอ้เชนี่ฟิลมันเป็นเกย์ โอเคแล้วทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเราจะมาทำ rainbow saber กันนะ เดี๋ยวเราลองหา saber กัน มีอันนี้หนึ่ง
ขนมปัง
อุ้ยเสียงอะไรวะ <laughs> เสียงอะไรอ่ะ
ขนมปัง ไม่มี
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ขนมปัง ลองอ่านในแชทดิ
อะไรอ่านไม่ได้แปลไทยไม่ได้ไม่อ่าอ่านไทยไม่ได้
เดี๋ยวจะบอกให้แล้วกันคือคืออ่าคือเราอ่ะ แบบเกิดเกิดใกล้ๆกับคนที่จะแลกขนมปังกับนายนั่นแหละเพื่อน
อืม
แล้วแบบเราเราเป็นโพลิสพอดีไง
และ
คือเป็นโพลิสพอดีอ่ะแล้วแบบอยู่ใกล้เขาอ่ะอยู่กับคนนี้เลยเออแล้วแบบอยู่ใกล้ปุ๊บเอ้ามึงอยากได้ขนมปังไหมไอ้เหี้ยยิงงัดหัวเลยเหี้ยแม่งตายคู่กับกูด้วยแล้วแบบอ่าแล้วแบบพอพอมาเกิดด้วยกันก็อ่าส่งยูมจิยิ้มไปอ่าจากนั้นปุ๊บก็บอกว่าขนมปังแล้วมันก็บอกไม่มี
<laughs> เฮ้ย <laughs>
โคตรเหี้ย
คุณซีเคฟิวผมอยากรู้ว่าใครเป็นฆาตกร
นี่มันทำอะไรวะเนี่ยไม่ต้องสงสัยนะอันนั้นเสียงเสียงจากแมวผมนะอะไรวะเออเรื่องมากไม่แลกก็ได้
บอกไปดีว่าของอ่าของที่ไม่มีความแรงขนาดนั้นแลกไม่ได้หรอก อุ๊ฟ บอกให้หน่อยขอบอกไปว่าของไม่แลแลกไม่ได้ว่าไอ้พิมพ์ไทยไม่ได้
เขาบอกนายว่าเรื่องมากไม่แลกก็ได้
บอกบอกไปเลยว่ารหัสไม่ดิของอ่ะ อ่า ของมันไม่แรงมากพอ
นายนายนายก็บอกไปดิเพื่อน
บอกไม่ได้
อันนั้นอันนั้นมันคนคนฝรั่งคนฝรั่ง
เฮ้ย
นายพิมพ์ไทยไปนั่นนี่ไง
ลืมกระโดด
ไม่นายพิมพ์ฝรั่งไปเดี๋ยวมันก็แปลไทยให้
แมวอ่ะไม่อยากพิมพ์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฆาตกรหรือเปล่าวะ
ตูตายฆาตกรฆาตกรมันอยู่แถวนั้นอ่ะ อ่า มันอยู่ตรงตรงประตูประตูเหล็ก
โอ้ยเห็นแล้ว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 มันล่าทีเล็กอยู่แบบมันมันอยากตามล่าไทแรนโนซอรัสเล็ก
นี่นะทุกคน ด้วยดาบขนมปังรัสเซีย
มาแล้วไดโนเสาร์อย่างข้าจะไม่มีวันตายอุตส่าห์เกิดมาหกสิบห้าล้านปี
ตายเพราะอุกกาบาตรอบเดียว
เฮ้ยอย่าดูถูกนะเว้ยกูมีอายุยืนยาวกว่ามึงอีก
อ้าวไอ้แก่เฮียนี่ เดี๋ยวหุบปากไป
กูเป็นร้อยล้านปีเลยนะเว้ยที่กูมีชีวิตอ่ะไอ้กูมีมาถึงร้อยล้านปีเลย
แต่กูมีบรรพบุรุษบรรพบุรุษของกูที่เป็นเซลล์โง่ๆอ่ะเยี่ยมไหมวะ
โอ้ยมีอะไรอีกเอ้ยรู้สึกว่าคนนี้จะแต่งแต่งจัดเต็มหรือเปล่าแต่งจัดเต็มขึ้นมาหน่อยเลย
ผมบอกเลยนะครับว่าสำหรับใครที่อยากได้ดาบไอ้พวกนี้นะ มัน drop ยากมากๆเว้ยผมแบบเปิดแล้วผมก็แทบไม่ได้ผมก็ท้อเหมือนกัน
โอ้
มาอ้าวขนมปังรัสเซียผมได้ใช้แล้วครับ อยู่ทีเซียกันไหมเนี่ย
จะบ่ายเลย
เจอขนม
อะไรเรื่องโหมดฆ่ากันเลย
ใช่ มันต้องมี
หายละ
เจอ
ปามีดยังไงอ่ะ
กดตัวกด
ปามีดยังไงวะ
กดทางขวา
อ้าวมานี่เลย
เฮ้ยเฮ้ย
มานี่เอ้าเอาว้าวว้าวทีเอา
เจอขนมปังรัสเซียกูเลยเด็กเหี้ย
มานี่เลยนะ มานี่เลย เรียบร้อยชั่วเอ้า
ขนมปังรัสเซีย เดี๋ยวออกแบบเข้าใหม่กัน
อืม
มาผมกลับมาละทุกคน คือมาในการนังกัมมิลีกันนะจ๊ะ มา <laughs> อันนี้มึงเจอขนมปังกูอะไอ้ขนมปังรัสเซียแม่งไม่มีใครมีนะเว้ยมันจะมีไม่กี่คน
ดุดันไม่เกรงใจใคร
โอ้ยวันจูแรปเตอร์ generation ใหม่
ดุดันไม่เกรง ไอ้โอ้กูจะฆ่ามั่ว กูจะฆ่ามั่วไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าบอกดิว่าตัวเอง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีด
เฮียกูตาย
เฮ้ยกูเกิดกับฆาตกร
ไอ้เฮียกูเพิ่งตายมาเมื่อกี้เองเพื่อน
เกิดกับฆาตกรอ่ะแต่แต่แต่ก็ยังไม่ตายหรอกนะ
ผมอยากให้ทุกคนได้รับรู้นะครับว่า ของอีเวนต์ใหม่แม่งเก็บยากชิบหายเลย
เรียบร้อย
ชิ้นแต้มมาแต้มไม่เก็บ
เอ้าอันนี้มันฆาตกรตัวจริงยิบหายแล้ว เรียบร้อย
แต้มเก็บยากมากกันทุกคนผมบอกเลยว่าแต้มเก็บยากมาก
ยากมากเลยเกมนี้ Murder Mystery ทรี Fake
นะเดี๋ยวเรามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าการที่เราจะทำเจ้ามีดนั้นได้ไม่เจ้า lightsaber เนี่ยมันอยู่ไหนวะอันนี้ไง saber เช น่ะเราต้องเปิดนะเดี๋ยวเราให้ดูวัตถุดิบนะครับ ครับ นั่นเอง Not gay I'm not gay and I feel a bit
ขนมปัง รัสเซียนี่มันนายแข็งแกร่งดีอะดูดิไอ้ห่าเอ้ยแพ้โพลิสอย่างเหี้ยเลย มันทำให้เราสูญพันธุ์นะเพื่อน
And I feel like a spin
ทำไม มนุษย์ไม่รักไดโนเสาร์เลยอ่ะ ทำให้เราสูญพันธุ์อ่ะ
รับสิรับรับรับ
การแลกเปลี่ยนของ
นี่อ่ะมึงรู้จักป่ะนะสาวหยิบลูกซองยิงคนตึงๆอ่ะ กดดิกดกด กดยืนยันดิเออ
คนยอมรับมันแหละ
ใช่เออน่ะเฮ้ยไอหมวกนี่ไม่รู้ว่าหาได้หรือเปล่านะบอกเลยว่าแน่นานมาก
โอ้เราบาร์ก็ได้เป็น innocent แล้วนะคุณครับ
เอาไปติดตั้งใช้นะเพื่อน
ซึ่งมัน หวานมากๆ เราเราเปล่านะดิวบี้นะ เราเปล่า ไปแล้ว กับดิวบี้ดีกว่าวะ ดิวบี้ ดิวบี้ ดิวบี้วันนี้ดิวบี้ วันนี้เราก็จะ หาเงินดีกว่า อะไรบ้างหาเงิน หาเงินไปเรื่อยๆ ตามภาษาคนอดอยากอืม เราไม่มีเงินใช้ เราก็ต้องไปหาเงิน
เหี้ยไม่มีเงินใช้แน่นอน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเปล่านะเพื่อนเปล่าเปล่าเปล่า
เฮ้ย ได้ยินเสียงคนหลุดสายนะ อืม แสดงว่าคุณ พี เค ซี หลุดเกมนะครับทุกคน มีเวลาตั้งแปดสิบนาทีนะ คุณ พี เค ซี หลุดสาย
โนเกียที่ส่งภาพอะไรวะเนี่ย
เอ้ยเมื่อกี้ใครออกอ่ะ
ยังยังยัง
อ๋อนึกว่าหลุด
เอ้า โว้ อะไรวะ
กูหลุดเกมอ่ะกูหลุดเกมเหรอ
โนเกียแอปเปิลไอวีนเดี๋ยวเพิ่งทักกันตอนนี้ดิ
คุณ พี เค ซี อยู่ไหนอ่ะ
จะบอกให้ว่ากูเดินผ่านมึงหลายรอบแล้ว
คือกูเดินผ่าน
เออ กูกับมึงอ่ะเดินผ่านกันหลายรอบแล้ว
เมื่อกี้นี่เห็นกูเดินผ่านไป สามสิบวิสุดท้ายแล้วเว้ย
ไม่รู้เดินทางไหนบ้าง ไม่รู้อ่ะมันเป็นของเฟกกันนะ
ชิบหายแล้วสิบห้าวิ
ไม่รู้เหมือนกันนะ Yes เราจะชนะแล้วเนี่ย เย้
อ่า
ไอ้เหี้ยขี้กันเลยปวดขี้
อ๋อเหี้ยไม่แก หาไม่เจอ
เย้ เราชนะเอาฮะ
กูสาห์ได้ฆ่าหมดแมปไอ้เหี้ย มึงเห็นมึงเห็นมีดขนมปังกูปะขนมปังรัสเซียโคตรโหดอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเดินแล้วแล้วกูมาเดินแบบหลายหลายหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย มันเดินหลายรอบเลยอ่ะคือเห็นมึงหลายรอบมากผ่านมึงหลายรอบมากไอ้เหี้ยแต่มึงไม่เห็นกู
แสดงว่าตอนตอนตอนที่มึงเดินผ่านกูนี่มึงคือมึงอยู่ข้างหลังกูใช่ไหม
ไม่กูอยู่หน้ามึงเลย
ไม่เห็นน่ะ ยี่ต้องมานั่งดูในคลิปอีกแก
ไม่มึงมึงไปเล็งไปเล็งตัวอื่นอยู่อะ
กูรู้ไอ้ช็อตนั้นน่ะกูรู้ว่ากูเล็งตัวอื่นอยู่แล้วพอกูจะไปฆ่ามึงอะกูหามึงไม่เจอ
เดี๋ยว
ผมรู้สึกว่าผมมีแววนะผมมีแววว่าผมเห็นคน
อ่ะผมผมแถมให้นะอันนี้คือตาสุดท้ายนะครับผมนะ
ใช่ใช่ ว่าผมคิดว่ามันก็ดึกมากพอแล้วไง
แถมให้แถมให้ตาสุดท้าย เป็นด่านเป็ดกับก้าวนะก็เหมือนมีอะไรมากนะครับผมนะ เหมือนไปได้บ้างวะ
The feeling in the screen, I we need to sing and not gay, not gay.
Baby, then later you may know you may wish you again. It is your man, you up again. เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสุดหย่อ โอ้สุดหย่อสุดหมอสีห่อสองห่อใส่ไข่
ตายแล้วไอ้เหี้ย
อี อย่าไอ้พวกไอ้พวกคนชั้นต่ำวะ
เขาจะต่ำแต่เซ็กผมได้
คนชั้นต่ำวะ
อูลาอูลาซาลามิดาดาเอเอ ซาลามิดาดาเอเอวังกามังกาเอเอซานันมิตาสัมกะลีวาซายมิดาดา ซาลามิดาดาเอเอวังกามังกาเอเอซานามิตาสัมกะลีวาซายมิตาอา
เฮ้ย
กูชอบเพลงนี้อย่างหนัก ซาลามิดาดาเอเอมังกามังกาเอเอ ซาลามิดาดาเอเอมังกามังกาเอเอซาลามิดาดา หนีไม่ได้ครับ
ไม่ต้องหนีฆาตกรเหรอตัว
เพราะอะไรเหี้ย อ้าวเฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรกันน่ะ
โยโยโย
ไม่มีใครฆ่ากันเลยเหรอวะทำไมที่นี่มันดูอบอุ่นเหลือเกิน ฟิวอยู่ไหนฮะ เดี๋ยวกูจะไปตาลามิดาดาเอเอวังกาวังกาเอเอสามาเมตาซัมกาลิวาซากามิสาตา ไปไหนเพื่อนอยากเข้าโทษอีกรอบเหรออาจุก เดี๋ยวเจอพลังสมิดาดา
หมดไม่ได้
ไอ้เหี้ย โคตรเกย์อ่ะ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีเหมือนกันนะครับผมบ๊ายบายครับขนมปังรัสเซียโคตรแข็งแกร่งไอ้เหี้ย